ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนม้าขาวเจ้าชายนักตด
ฮะ
โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้
โอ
โอ้
้
สโนไวท์ที่รัก แต่งงานกับผมเธอ
โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้ เออเอ้ย
ขอโทษที
อุ้ย
ผมไม่ได้ตั้งใจผมแค่
เอ้ย โอ้ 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 เออเออ แหวะเหม็นจังเลย
เหม็นจัง
เหม็นจัง
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเหม็นเหม็นโอ้ยเหม็นจังเลยโอ้ย
เหม็นสุดเลย
นายอำเภอลาบราดอร์
คุณม้าขาว
ช่วยผมด้วย
ใจเย็นก่อนคุณม้าขาวเกิดอะไรขึ้นเหรอ
มีคนกลั่นแกล้งผมแน่ผมถึงได้ตดไม่หยุดเลย
ว่าไงนะ
ได้โปรดหาตัวคนทำด้วย
ไม่ต้องห่วง ไม่มีคดีไหนที่ผมแก้ไขไม่ได้
เออ เออ
โอ้
เป็นเขาที่กลั่นแกล้งผมแน่เชฟช้างก่อนขึ้นเวทีผมยังปกติอยู่แต่หลังจากกินเค้กผมก็ท้องเสียเลย
โอ้ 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 นี่นายโทษฉันที่นายท้องเสียงั้นเหรอฮะ
คุณต้องใส่อะไรลงไปในเค้กแน่ๆเพราะงั้นผมถึงท้องเสียไง คุณคงอิจฉาในความหล่อของผมเพราะงั้นคุณเลยแกล้งผม
แต่นายพูดถึงเรื่องอะไรฮะ
เออ
<laughs> ไง
เออ เออ เออ
โอ้ย เชฟช้างคุณคิดจะทำร้ายผมเหรอจับเขาไปเลย
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่ใช่เชฟช้างหรอก
ว่าไงนะ
เออ
ดูที่จานตรงนั้นสิ มีหลายคนกินเค้กเข้าไป แต่มีคุณคนเดียวที่ท้องเสียซะงั้นน่ะ
อ๋อ
แปลว่าต้นเหตุน่ะไม่ใช่เค้กหรอก แน่นอนครับ นายอำเภอลาบราดอร์พูดมีเหตุผลใช่ไหมล่ะ
อืม เออ
คุณม้าขาว ก่อนขึ้นเวทีคุณยังกินอะไรเข้าไปอีกหรือเปล่า
โอ้ม้าลาย
อืม
โอ้ จับได้แล้ว
อืม
เจอแล้วคุณม้าลายให้ผมกินพิซซ่าชิ้นหนึ่งดูนี่สิ นายอำเภอลาบราดอร์ผมมั่นใจว่าคุณม้าลายต้องใส่อะไรลงไปในพิซซ่า
เออ อืม
เพราะเขาอยากแสดงเป็นเจ้าชายแทนผม
เออ เออเออ อะไรนะไม่จริงนะ
ฮะ คุณอิจฉาผมใช่ไหมล่ะ
อะไรนะ
คุณถึงใส่อะไรลงไปในพิซซ่าถ้าผมป่วยคุณจะได้แสดงแทนไง
เออ เออผมเปล่านะ เออ
ผมเกิดมาพร้อมความหล่อผมผิดตรงไหน
เหรอ
<laughs> ผมไม่ได้ทำอ่ะ
ทั้งคู่ใจเย็นก่อน มาตรวจดูก่อนว่าพิซซ่าผิดปกติหรือเปล่า
หน้าที่ผมเองครับ
เหรอ
ทนไม่ไหวแล้ว เออ โอ้ไม่เป็นไร ไม่ต้องล้างมือหรอก <laughs> โอ้ หิวสุดๆเลย อู้โดนัทนี่ อืมอ๋ออ๋อ
คุณม้าขาว
อ๋อ อืม
คุณควรล้างมือก่อนกินนะ
โอ้ <laughs> ไม่เป็นไร อืมอืมไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอก
เออเอ้ยเหรอ
นายอำเภอลาบราดอร์
อืม
มีแบคทีเรียเป็นพิษมากมายบนผิวหน้าของพิซซ่า
อืมอืม ม้าลายเป็นนายนี่เอง
เป็นไปไม่ได้
ไม่ใช่ความผิดคุณม้าลายหรอก คนที่ทำให้คุณท้องเสียน่ะก็คือตัวคุณเอง
ว่าไงนะ
ว่าไงนะ ผมเหรอผมจะทำแบบนั้นได้ยังไง
จากรายงานนี่
ฮะ
แบคทีเรียเป็นพิษส่วนใหญ่ที่เจอคือบริเวณที่นิ้วของคุณสัมผัส แบคทีเรียมาจากมือของคุณนั่นเอง
ฮะ
อืม
เฮ้ย เมื่อกี้คุณก็ไม่ได้ล้างมือก่อนกินโดนัทเหมือนกัน แล้วแบคทีเรียบนมือของคุณก็ลงไปในท้อง นั่นคือสาเหตุที่คุณท้องเสียยังไงล่ะ
เฮ้ย ผม
Yeah.
ผมจะไปล้างมือเดี๋ยวนี้ ผมไม่อยากเป็นเจ้าชายนักตดอีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆบนมือนั้นมีแบคทีเรียมากมาย ล้างมือก่อนกินอาหาร และหากเธอเข้าห้องน้ำ หรือว่าเล่นข้างนอกหรือเดินทางด้วยรถสาธารณะ หากไม่ล้างมือแบคทีเรียจะเข้าไปในท้องเธอได้ แล้วเธอก็จะป่วย เพราะเหตุนั้นพวกเราควรล้างมือบ่อยๆทุกครั้ง
ห้อง